ครับตอนนี้หมอชาวบ้านครับกำลังมาถึงบ้านของไอ้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับ
เขาได้แต่ว่ามันก็อีนั่นออกก่อนเลย
แต่พ่อ มื้อนี้ครับหมอชาวบ้านสิได้มาผสมทำการผสมควายให้คุณพ่ออินครับพ่ออินควายงามของทางโนนบอครับมื้อนี้ให้มาเมืองผ้าพี่พน้องมาเยี่ยมชมครับคอกควายเงินล้านครับมีแต่ลายใหญ่ๆครับมื้อนี้เจอของจริงของแท้ครับ นี่แหละครับนี่คอกควายคุณพ่อเฮาครับ ถือว่าดีมากครับคุณนะครับเป็นสัตว์เป็นส่วนดีมื้อนี้พ่อที่ให้มาผสมตัวใดพ่อ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ <laughs> โอ้เนี่ยเนี่ยเป็นในพ่ออาการมันอันมาฮอดอะไรก็ถามอาการของคุณพ่อเขาก็เด้ออาการเป็นในพ่ออาการควาย
แต่ว่าพอว่า บักดอนมันก็ได้โค้มมันอยู่ละมาเจ้า
บ่ปะสิโคมบัดนี้เพศมันบวมบ่พ่อเพศบวมบ่
บ่
เพศบวมอยู่บัดนี้มื้อเช้าบัก ออกหลายบ่แม่ โอ้แม่นครับแม่นแม่นแม่น แม่นครับแม่นแม่นแม่น เอาเพศบวมอยู่เด้อพ่อขึ้นอยู่พ่อแต่ว่าหากผมคิดว่าควายพ่อสิบ่ได้ขึ้นบ่ทันบ่กำลังเริ่มนะพ่อลักษณะจังซี่ ครับอันนี้สิมาทำการผสมตัวนี้แหละครับ คุณพ่อละว่าสัตว์เบิ่มพันล้านเด้อบ่ซั่นว่าครับมื้อนี้ก็สิมาทำการผสมควายให้คุณพ่อเฮาตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้ลูกน้อยมันได้จักเดือนละพ่อ
มันเกิดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ไหม
สิบหกกุมภาเนาะพ่อเนาะ
ไม่ใช่เดือนกว่า
กุมภา ถ้าเดือนกว่าถ้าเดือนกว่านี่ผมแนะนำพ่อของสี่แล้วกันพ่อรอบนี้บ้านผสมเอารอบหน้าซะ
เออเอารอบมา
ครับเพราะว่ายังตีครับ
นี่ใช่ต้องต้องมาสมอีนี่มันรอบ
ครับ
นี่มันรอบมันก่อนอีนี่
ครับอัน
อีนี่มันลูกมันเกิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อืมครับ
แต่มันขึ้นเลยล่ะชุดหนึ่งแล้วพ่อก็ว่าให้ลูกมันหนีหน่อยก่อน
อืม ครับครับครับอันนี้คุณพ่อให้ข้อมูลว่าลูกกำลังได้เดือนกว่าครับแต่ว่าหมอชาวบ้านเพิ่งแล้ว ก็ถือว่าเข้ากับบ่ฟ้าวก็ได้ครับเอาเป็นรอบหน้าเพื่อความชั่วเนาะพ่อเนาะ
อืม
เพื่อความชั่วมื้อนี้มาบ้านของพ่ออินควายงามเฮานี่ไงว่า
เอานี่อีนี่เดี๋ยวแต่ว่าคนนั้นได้ทับอีนี่ก่อนเลยล่ะ
ครับ นี่คุณพ่อว่าเอาใส่อีนี่ก่อนเด้อว่า <laughs> มันได้จังไดแล้วพ่อ
นั่นน่ะอีอีอีนั่น
อีใดพ่อนี่ครับควายเรามีแต่ตัวงามๆเลยครับนี่
อีอยู่ไหนผมไม่เคยอีสูง
ครับบ่แม่นน้อยครับนี่พ่ออินควายงามเฮานี่ก็คือคุณพ่อเฮานี่ตั้งแต่ก่อนนี่แม่นเจ้าพ่อสนามไก่ครับไก่ชนดังๆนี่ก็แม่นพ่ออินเฮานี่แหละครับคันถามว่าพ่ออินไก่ชนดังนี่ว้ายบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักครับแต่ว่าคุณพ่อเฮาว่า เปลี่ยนจากไก่มาเป็นงัวเป็นควายก็น่าบัดนี้เรานั่งเฝ้าอยู่นี่บ่แม่นเฝ้าธรรมดาเด้ครับเฝ้าเงินแสนเงินล้านแล้วครับอันนี้ หันหน้ามาพอว่าแพ่แว่อยู่นี่มีแต่เงินล้านทั้งนั้นเลยครับนี่เป็นเฝ้าเงินล้านนี่คุณพ่อเฮา <laughs> มีจักตัวพ่อเดี๋ยวนี้แล้วได้ทั้งหมด
สิบห้า
บ่อยพี่ป้าตัวสิบห้านะบ่ต้องห่วงพ่อสิบห้าแต่ว่าน้องงัวนี่ควายนี่ บ่อึดอยู่กินตัวพ่อนี่แม่กินบ่อยากคุณตัวนี่แม่นี่ครับครับครับ ยังอยู่เก็บบ่นอกป้าดแม่
นี่เฮ้ย
บัดนี้สิมีหมองไว้ตีแม่มาครับพ่อ
ที่ว่าฟัง
ครับพ่อ
เพราะที่ทับบักเบิ่ม
เอาเอาเอาพ่อเอาฟังเสียงพ่อมาเกษตรพี่น้องเกษตรกรครับ
นี่ ไหลมา หนึ่งสองสาม
นี่
สี่
ครับ
ห้าตัวนี้ล่ะ
ครับเอาบัดนี้พ่อที่ใส่ตัวไหนบัดนี้เอาให้พี่น้องเขาฟังรูปอันหาตัวนี่ที่ใส่ตัวไหนว่าผมดู
ให้บักเบิ่มแล้วยังวะ
เบิ่ม ปาดตัวมาเว้าเป็นแต่พี่ทนายเยี่ยมเฮาอันเจ้าของเบิ่มพันล้านเป็นแต่ดีใจแท้ ห้าหกตัวใส่เบิ่มเบิดไปว่าคุณหมอเอ้ย
กระซ้ำว่าซ้ำ กระซ้ำว่าทับบักเบิ้มหาหกกับตัวเก่าได้ทับไปแล้ว
ครับหัวโอตัวเก่าได้เลยเนาะพ่อเนาะอันนี้
อือตัวทับก่อน
เดี๋ยวไอ้หมอชาวบ้านที่พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมยักษ์ไงนางงามอีกตัวหนึ่งนะครับเด้ออันนี้ฟาดเบิ่มพันล้านไปแล้วจากไอ้หมอเจ๋วปากแดงเฮาตัวนี้ บ้าหมอชาวบ้านเลี้ยวเบิ่งเลยก็ว่าแม่นคักอยู่ครับ อันนี้ควายตัวนี้มาจากไสพ่อซื้อมาแต่ไส
แต่สุรินทร์
พอเฮาให้ข้อมูลว่า ควายตัวนี้ซื้อมาจากสุรินทร์นะครับเด้อถือว่าเป็นนางงามที่ว่าหมอชาวบ้านก็ว่ามันใหญ่คักครับ ให้ว่าผสมแต่ละเทียนี่มาผสมให้พอเฮาโหลดก่อนนี่กะ นี่ครับอันนี้ติดท้องเลยเด้อคุณหมอเอ้ยว่าสันว่าเบิ่มพันล้านเมื่อคุณ
นี่อีใกล้ๆตัวนี้พ่อก็มาคืออีนี่บอกคือ
ครับ นะอันนี้ก็สวยเด้อครับ
ผู้มันใหญ่
ครับ <laughs> สวยเบิดทุกตัวเด้อครับคุณพ่อเฮานี่ครับ
ผู้ใหญ่ตัวนี้แต่ว่า
นี่
มันก็สิออกเดือนใดบ่แต่มันออกแล้วมันก็สิทับบักเบิ่มตัวนี้
ครับ นี่นี่นี่เสียงจริงของจริงเลยครับคุณพ่อเฮาว่ากะจิใส่บักเบิ่มมาพี่ตะนายเยี่ยมเจ้าของควายดัง ระดับประเทศได้ยินแล้วก็บ้าไปแต่ดีใจครับใส่เบิ่มเบิด
แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้สิทับที่นั่นละก่อนเลย
ตัวใดพ่อตัวผุ่นเนาะพ่อเนาะ
หันหน้ามานี่ดิ
ครับผมครับผมนี่คุณพ่อ
มาจากมันยังค่ำนี่
อันนี้มาจะ
แต่เคยทับตัวเพชรตัวทับให้ตัวนึงก็ได้เฮ้ย
ครับนี่ครับ
ตัวนั้นทับบักนี่หยังบัก
มักยังพออันนี้แต่ก่อนเคยใส่หลอดเนาะพ่อเนาะ
เออใส่เราที่กัน
ครับนี่แต่ก่อนหมอชาวบ้านก็เคยมาผสมให้คุณพ่อเฮาครับ
ว่ามันได้ลูก
เออมื้อนี้
ตัวผู้ตัวก้อนก็ได้
คุณพ่อเฮานี่คือว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเรามีความสุขเลยครับมาเบิ่งผลผลิตของเจ้าของครับเบิ่งผลงาน ไอ้ลูกควายน้อยของเราที่มื่นตาพอว่าแพ้แว่เลี้ยวเบิ่งหน้าอยู่นี่ครับเรามีความสุขครับเพราะว่าหยังติ นี่คือผลผลิตของคุณพ่อเฮาที่เพิ่น ผลิตออกมาในแต่ละปีปีนี้ได้จักตัวแล้วแม่ควายน้อย
ปีนี้จักโตละพอหกโต
หกตัวครับ
หนูปีนี้เนี่ยกำลังได้ออกสอง
ปีปีปีนี้ออกวังมกรานี่สอง
ปีสี่
อื
ยังอยู่เจ็ด
มยังอยู่เก็บ
ปีสี่หกได้ออกไปสองตัว
ออกสองยังเจ็ดเป็ดเก่าป้าดโธ่ครับครับแต่ละปีครับ
เก้าโตนี่ละ
คุณพ่อเฮาเนี่ย ได้ผลผลิต
เก้าสิบโตนี่ละติดครับ
ครับ บ่หน่อยมื้อนี้หมอชาวบ้านเบิ่งแล้วนะครับเด้อตรวจสอบแล้วว่า นั่งไอ้ที่คุณพ่อเฮาว่าสิให้มาผสมนั่น ถามจากอายุแล้วลูกเพิ่นน้อยอยู่ครับกำลังได้เดือนนิดๆกันว่านิดๆเนี่ยเพื่อความชั่วของหมอชาวบ้านก็สิขอพอเป็นรอบหน้าจังสิทำการผสมครับ เบิ่มพันล้าน
มันได้ผสมอีนี่ก่อนอยู่แล้ว
นี่นี่เจ้าพ่อนี่นี่ผสมก่อนนะพ่อเนาะ
เออนี่อีนี่ลูกมันได้เดือน ลูกมันเกิดวันที่หนึ่งมกกุมภา
ครับ อืมครับ
ว่าที่เขาสองเดือน
อันนี้คือแฟนครับขาประจำของหมอชาวบ้านเลยครับว่าแต่ไหวขึ้นจะได้พอเฮานี่ก็ให้มอบก็ใบบ้างใจให้ครับเอิ้นหมอชาวบ้านมาทำการผสมให้โหลดว่าแต่ควายขึ้นก็หมอเอ้ยโหลดครับหมอชาวบ้านก็มา ตามหน้าที่ละครับ นี่ครับนี่นะครับที่แรกว่าสิมาผสมแม่นี่เบิ่งจากอายุแล้วลูกเพิ่นก็ยังไง น้อยอยู่ครับเพิ่งได้เดือนนิดๆก็เลยว่ารอบสองจึงสิมาทำการผสมให้คุณพ่อเฮามันจึงเพื่อความแม่นยำครับความชั่ว ครับ นี่เอา ครับ นี่คุณพ่อว่าปีนี้ขอเบิ่มพันล้านเบิดเด้อหมอเด้อว่าสันว่าบ้าเป็นแต่เจ้าของควายพอพันเพิ่นได้ยินแล้วแล้วก็เป็นแต่ดีอกดีใจให้ ใส่ตัวเดียวเบิดเลยเนี่ยครับ ครับวันนี้หมอนี่แหละครับคอกควายเงินล้านอีกคอกหนึ่งที่หมอชาวบ้านอยากนำเสนอครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ปีนี้ก็ได้ปีกว่าระดับมันมันก็ขึ้นเร็วแต่
<laughs> ว่า พ่อไอ้ความสมบูรณ์พ่อถ้าเขาสมบูรณ์พันธุ์มันก็เป็นอย่างสั่น
ท้องหลายเลยท้องใหญ่เลยตัว
ครับนี่จังน้อยก็สิออกมาอีกแล้วเนี่ย ตัวหนึ่งพอคุณพ่อเขามีพ่อพันธุ์อยู่ด้วยครับพอเราไปลามแล้วเดี๋ยวมารุ่นหมอชาวบ้านก็สิมาไทย ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งตัวนั้นนั่นแม่นลูกแก้วฟ้าบ่พ่อพันธุ์ตัวนั้น ครับควายดอน ตัวนั้นก็ถือว่าใหญ่ครับแต่ว่าคุณพ่อเขาเอาไปผูกข้างนอกแล้ว นี่ครับบรรยากาศของคุณพ่อเขาครับ ครับ เอาบัดนี้หมอชาวบ้านเบิ่งแล้วบ่ทันผสมบ่ทันได้ก็สิไปก่อนเด้อครับเด้อพอพี่น้องทางอำเภอภูเวียงทางไอ้ บ้านทมมันหยังกระถาอยู่หลายหม่องภูเวียงพอ ไปภูเวียงภูเวียงหนองเรือบ้านแทนอ้อมทีบเลยแม่ <laughs> ไปน้ำโทรศัพท์พ่อไปน้ำโทรศัพท์เอาขอขอบบุญขอบคุณนะครับเด้ออ่ะพี่คุณพ่อเฮานี่มื้อนี้ให้หมอชาวบ้านว่าที่ให้มาผสมให้หมอชาวบ้านเบิ่งแล้วมันบ่ทันได้ดอกคอกอ่ะบ่เป็นหยังครับมื้อรุ่นจังมาผสมให้พ่อเฮาก็ได้เนี่ยนี่ครับเห็ดครับเห็ด <laughs> ว้าวมีแต่แนวกินตัวแม่อันนี้เห็ด โอ้อันนี้เพิ่นเห็ดขี้ควายเนาะพ่อเนาะบ้านเฮาเนาะ
ไอ้เขียวกล้วยแต่กล้วยแต่ว่ากี้เลย